สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องรถไฟไทยเรายังอยู่ ที่ อำเภองาวลำปางอยู่นะครับ เราอยู่ที่ อาร์ บี หนึ่ง สี่ศูนย์นะครับ เสาแปดต้น เราไปทำเบอร์หนึ่งอยู่นะครับ แอดมินไม่ได้ขึ้นไปแล้วครับ สูงเกิน เกินกำลัง ครับอยู่บนรุ่นนะครับ รถเครนตัวใหญ่ขึ้นไปเพื่อที่จะ เสิร์ฟเหล็กลงไปบ่อที่เราไปทำอยู่เบอร์หนึ่งนะครับ เนี่ยครับ กล้องเราก็อยู่บนโน้นนะครับแอดมินขึ้นไม่ไหว สุขภาพ ไม่ไหวแล้ว ก็เลย ถ่ายคลิป ตรง ริมพหลโยธินนี่แหละ อาร์ บี หนึ่งสี่ศูนย์ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน อาร์ บี หนึ่งสี่ศูนย์นะครับแล้วก็ยังมีหนึ่งสามแปด สามเจ็ดอีก ครับก็เก็บภาพการทำงานอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ก็ขึ้นกันไป แบบทุลักทุเลเพราะเป็นเครนตัวใหญ่น้ำหนัก เยอะครับหลายร้อยตันอยู่ ขึ้นเข้าไป เพื่อที่จะไปโยนเหล็กลงจะไปทอยเหล็ก นะครับเหล็กที่วางอยู่นี่แหละ เพื่อจะเอาไป ลง เกียร์หนึ่งนะครับ ที่เรากำลังไปเช็คระดับอยู่ เนี่ยครับการทำงานรถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ ครับเป็นช่วง ช่วงข้ามพหลนะครับ นี่ครับจุดแรก ช่วงช่วงข้ามจุดแรกของพหลโยธิน จุดที่สองอยู่ที่ อาร์ บี หนึ่งสี่สี่ เสาสามสิบสองต้นนะครับ ก็ทยอยเจาะทยอย หน้าฝนนะครับ การทำงานก็แบบนี้แหละ ก็ได้สักคลิปนึงไปฝากท่านผู้ชม บรรยากาศ ครับภูเขา ครับเป็นแนว ไปนู่นแหละไป หนึ่งสี่ศูนย์ สี่หนึ่งสี่สองก็ยาวไป ครับ ข้ามอีกฝั่งหนึ่งก็ สี่สี่นะครับ อาร์ บี หนึ่งสี่สี่ก็ไปข้ามอีกจุดนึง ไปต่อกัน หนึ่งสามแปดนะครับ ท่านผู้ชม ร้อนละนะครับก็เก็บคลิปนิดๆหน่อยเราไม่มีเวลา ไม่มีโอกาสจะได้ขึ้นไป เนี่ยครับชมรถเครนเนี่ยนะครับ เครนตัวใหญ่ ขึ้นไปทอยเหล็ก ใช้แมคโคร ดัน ขึ้นไป เนี่ยนะครับการทำงาน เละ ใช้แบบนี้แหละเพราะว่างานก็ เฉพาะมาเร่งหน้าฝน เพื่อให้ชม ความลำบาก ของการทำงานหน้างาน โทษนะครับ เนี่ยนะครับกว่าจะเข้าที่เข้าทางได้ นะครับ การทำงาน ถ้า หน้างานไม่เละก็สบายนะครับ รถเครนตัวใหญ่เขาก็ขึ้นเข้าเองสบาย ไปต่อกัน อาร์ บี หนึ่งสามแปด นะครับ ท่านผู้ชมนะครับแล้วก็รวมกันไป คลิปเดียวเลยครับไปก่อนนะครับตามมาครับ